ครับ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับ ไม่พูดนะครับ มากครับ
อันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ
อ๋อตอนนี้มีแค่เมนูเป็นน้ำปกติครับอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีเพิ่ม ช็อกโกแลตขูดเป็นมีเมนูเดียวตอนนี้
อ๋อ
ที่ร้าน
ขายยังไงครับพี่
แก้วปกติ59ครับถ้าเพิ่มช็อกโกแลตขูดเพิ่ม10 บาทเป็น69 บาท
อ๋อ ครับ
9 บาท ได้ครับ จริงเหรอเยอะไปเหรอ มันเยอะไปใช่ไหม
ด้านหลังสั่งได้นะครับ ได้ครับ
ลองชิมดูก่อนได้นะครับ อันนี้เคยทานยัง เอาเคยแล้ว ชิมวันนี้จะอบมาแบบว่า ใช้เครื่องใหญ่อบ ก็วันนี้ถ้าเกิดคนที่เคยทานแล้วนะถ้าเกิดเป็นลูกค้าประจำราคาเก่าคือ180ใหญ่ แบบเม็ดมะม่วงด้วยนะวันนี้ แบบเม็ดมะม่วงกับลูกเกดอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อยครับ มา100นะครับ
180นะลดให้วันนี้ อันนี้ลดให้คนเดียวเลยเนี่ยคนแรกเลยไม่ได้โม้นะ
โกโก้สั่งได้นะคะ
จริงๆเลย
แก้วหนึ่งนะครับ
เก็บได้2 เดือนคุ้มๆเลย
ไม่สุดแล้ว
โอเคเม็ดมะม่วงนะ เม็ดมะม่วงกับลูกเกดนะ ใช่ไหมถือว่า ไม่ของที่บ้านด้วย สีมันจะแบบ มาเดี๋ยวผมบริการให้ครับ 180นะครับขอบคุณที่ยังทานมีความสุขเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามือผมนะโอ้ไม่ครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว
เรียบร้อยครับ 9 บาท เอาไอ้นี่ไหมเข้ามาก็ได้